มันโต สัมมา อาชีว โส สัมมาสติสัมมา จักขุกรณียา ทุกขังอริยสัจจังปิทุกขังโส กปริเทวทุกขโท ปโย โค โตโค ยังปิชังนาลาทุกขังอิทังโข ปะละเภกเว ทุกขสมุทัย จักขุกรณียา โค โตโค ยังปิชัง ขังอิทังโข ปะละเภกเว ทุกขสมุทัยปฏิปทา อริย เกโก มาโก เสย วาจา สัมมา กัมมันโต สัมมา อุตปาติปาติหาโลโก อุตปานาโน สุเต สุตังปาติหาโลโก อุตปาติญาณังอุต ทังทุกขสมุทัยโย สุจักขุ อุตปาติญาณัง อนาโน สุ สุเต สุตังเม สุจาติตังโภ ปริตังโล อุตปาติปาติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเต สมารเกสมัมมะเกส สม โห ติอา หังเว โค ภะ วัน อาชิตัง
นาติเมสรณัง ชยมังคลังยังกินจิงโลเกเวจติวิวิสังตัสมาโสติภวันตุเต สังเวรมติสังตัวยถาติโปจันดิ ก็เจริญพรญาติโยม และผ่านมากับใส่ชิ้นเดียวเราทื่อเนี้ย ได้ผ่านไปถูทะลุถึง วัตถุมงคลที่เราปลุกเสก
ไทย พิธีเรามีความสุขมากๆพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆพิธีปลุกเสกหลวงพ่อทวด ท้าวเวสสุวรรณห้าองค์ องค์ใหญ่ๆและพิธีวันนี้เป็นพิธีที่มหัศจรรย์ ฟ้าปิด ฝนไม่ตก แดดไม่ร้อนเตรียมพัดลมเอาไว้ยี่สิบเก้าดอกไม่ต้องใช้สัก ชิ้นเดียว เพราะว่าดินฟ้าอากาศให้หมดครับ ไม่ร้อนไม่อบอ้าวกลองยาวทั้งสมโภชทั้งฉลองทั้งให้พี่น้องได้รำเพื่อการทำบุญกับ ท้าวเวสสุวรรณวัดปากลงตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งถือว่าคนภาคใต้ได้ร่วมด้วยช่วยเหลือกันให้ท้าวเวสสุวรรณได้มาเป็นกำลังให้แก่เรา เชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณก็คือเทวดา นอกจากเมื่อตะกี้นี้พระอาทิตย์ทรงกลดแล้วตอนนี้แม่ฝนกำลังรวมพลังมากันอย่างแน่นหนา เหนือจากสิ่งที่เราคาดหมายก็คือเทวดาเป็นฟ้าเป็นฝน เป็นลมเรียกว่าเป็นอากาศและเป็นดินเป็นน้ำ ดินน้ำลมไฟหรือว่าธาตุทั้งสี่แต่ธาตุทั้งสี่ก็ถือว่าเทวดาทั้งหมดนี้ผลิตขึ้นมาจากธาตุทั้งสี่และวันนี้มาแสดงพลังเราทำพิธีพราหมณ์วันนี้มีอภินิหารมากๆครับ
สนจากหลวงปู่ทวดก็ดี จากท้าวเวสสุวรรณทั้งสี่ปางก็ดีนะถ้าเป็นในยุคพุทธกาลอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พราหมณ์กับ